สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คอนเทนต์ของเมืองทองทีวีนะครับ เหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่วันนะฮะ สโมสรกิเลนผยองก็จะลงสนามในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ 6 ครับ จะเปิด SCG Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมสมุทรปราการนะครับ คู่นี้แข่งขันกันในวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายนที่จะถึงนี้ก็เตะกันช่วงเวลา 18 นาฬิกานะฮะ อย่างที่เราทราบกันนะครับฟุตบอลไทยลีกเนี่ยแข่งขันกันในช่วงภาวะโควิด -19 นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วการเข้าสนามแต่ละครั้งของแฟนคลับ SCG Muangthong United ฮะอาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนทุกๆ ครั้งนะครับ แล้วก็มีการกำหนดในเรื่องของยอดคนดู ยอดมีเดีย ยอดทีมงานต่างๆด้วยนะฮะ อย่างเช่นสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราในวันอาทิตย์นี้นะครับ จะสามารถรองรับกองเชียร์ได้ประมาณสัก 25% ของความจุของ SCG Stadium นะฮะ ก็ประมาณสัก 3,000 คนได้นะครับตอนนี้ก็เริ่มประชาสัมพันธ์ในเรื่องตั๋วการเข้าชมเกมการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ อย่างเช่นสมาชิกตั๋วปีนะฮะก็สามารถเข้าชมได้ตามปกตินะครับ แล้วก็สามารถที่จะจองบัตรเพิ่มเติมได้อีก 1 ใบนะฮะในวันศุกร์ที่ 18 กันยายนก็คือวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ช่วงเวลา 10โมงครึ่งนะครับจนถึงเวลาประมาณสัก 17:30 น.นะฮะผ่านทางช่องทาง LINE ID @ticketme นะครับรวมไปถึงTicketme Call Center เบอร์โทรศัพท์ก็ 063 212 3888 นะครับหลังจากนั้นนะครับแฟนบอลทั่วไปนะฮะสามารถซื้อตั๋วเข้าชมได้ท่านละ 1 ใบนะครับในวันเสาร์ที่ 19 กันยายนที่จะถึงนี้นะฮะตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าเป็นต้นไปผ่าน ตามช่องทางเว็บไซต์ www.ticketme.co นะครับบัตรก็มีอยู่ในราคา 150 บาท 180 บาท แล้วก็ 220 บาทนะครับ อย่างที่ทราบกันว่าบัตรมีจำนวนจำกัดนะฮะตามนโยบายของสบคนะครับก็ได้มีกำหนดให้ผู้ชมไม่เกิน 25% นะฮะของความจุของสนาม SCG Stadium ก็ประมาณสัก 3,000 กว่าคนเท่านั้นนะฮะ ใครที่มีตั๋วปีอยู่แล้วในมือก็สบายไป 1 เปราะละครับส่วนใครที่อาจจะพลาดเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้อาจจะซื้อตั๋วไม่ทันแอดเรียนเชิญนะฮะมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราได้ที่ตลาดนัดมะลินะครับตรงบริเวณโซนร้านอาหารตรงนั้นมีจอทีวีขนาดใหญ่นะฮะก็มาเชียร์ฟุตบอลร่วมกันตรงนี้ได้ ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆหาอาหารอร่อยๆทานกันนะครับโอ้โหมีร้านอาหารหลายร้านอาหารเลยนะฮะอร่อยมากตรงบริเวณโซนร้านอาหารณตลาดนัดมะลิของเรานะครับ อันนี้ในส่วนของประชาสัมพันธ์เรื่องตั๋วเข้าชมของทาง Ticket Me นะฮะทีนี้มาในส่วนของความพร้อมของสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับเมื่อวานนี้ใครที่ตามเพจFacebook ของสโมสรกิเลนผยองรวมไปถึงช่อง YouTube นะฮะก็จะเห็นว่าซาดอมีซาเยฟก็กลับมา training บางส่วนแล้วนะฮะกับทีมแพทย์ของสโมสรกิเลนผยองมีลุ้นเหมือนกันว่าวันอาทิตย์นี้เจ้าตัวจะได้รับโอกาสในการมาช่วยกู้วิกฤตของสโมสรกิเลนผยองในการต้องคว้า 3 คะแนนให้ได้ที่ SCG Stadium นั่นเองส่วนผู้เล่นรายอื่นๆก็ไม่มีปัญหานะครับขึ้นอยู่กับแท็กติกของกุนซือกามาที่จะต้องปรับวาง ให้ลงพอดีกับเกมที่จะพบกับสมุทรปราการแหมต้องบอกว่าหลังๆเนี่ยสโมสรกิเลนผยองของเราไม่ว่าจะเจอทีมไหนมันก็ยากทุกทีมแหละครับเพราะเราเป็นทีมที่สร้างขึ้นมาใหม่เราไม่มีซุปเปอร์สตาร์แต่ละทีมที่มาเจอสโมสร SCG Muangthong United ก็ไม่มีการเกรงกลัวนะฮะยิ่งรู้ว่า main หลักหรือกำลังหลักบางส่วนเป็นผู้เล่นดาวรุ่งเป็นผู้เล่น young player เนี่ยยิ่งไม่กลัวกันเข้าไปใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะสามารถคว้า3คะแนนได้ ในวันอาทิตย์นี้ก็คือต้องใช้ทีมเวิร์คครับแล้วก็ความเข้าใจแท็กติกนะฮะแล้วก็พยายามเล่นตามแท็กติกช่วยๆกันนะฮะการเล่นในบ้าน SCG Stadium เราจะมีกองเชียร์คอย support นะครับเปอร์เซ็นต์ที่เราจะ คว้า3คะแนนเนี่ยมันจะมีสูงกว่าเกมเยือนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วกำลังใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็อยากจะให้โควต้าประมาณสัก 3,000 กว่าใบที่ SCG Stadium เนี่ยเข้ามาเชียร์กันเต็มความจุนะฮะ แอดมองว่าถ้าจะกลับมาสู่เส้นทางของเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะฮะ ก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ถึงนี้นี่เลยล่ะครับ
Don't forget the sprint. The sprint after is very important.